ที่ปลูกหลายปานนั้นผมสิว่าราคาหนึง
อืม
บ่ได้ว่ากันเต็มดอกเขาปลูกแล้วกันอยู่บ้าน
อยู่ตะโตน
กระเจียว กระเจียวหวาน
ตาโตนนี่ ครับ ตาโตนกระปุ่น
ครับ ค่อยใส่
อยู่บนตู
บรรทุ
ตูกระบินนี่
กาบินบ่
เออ
ตะกาไตคุณกระปุ่นล่ะ
เออ
อืม
หัวกระเจียวหวาน เอาไปปลูกเนาะ
บ่ เย่เราสิปลูกนะ
ไข่มดแดง แมงเป้งก็มี <laughs> ปะโถ มัน คือหน่วยใหญ่ มันแก่แล้วบ่นี่
บ่แก่ ถ้าแก่ก็จะเอามาขาย
โอ้ <laughs>
บ่แก่จักอันนี้
มันเป็นพันธุ์มันเนาะ
เป็นน้ำพันธุ์มัน
โอ้ บักบวบใหญ่ บักบวบหวาน
แถมใส่น้อมันก็พอดีมันแล้ว
อืม
มันแถมตัวขาย
บักบวบเนื้อ
โอ้ยถ้าบุ้งบ่
หน่วยบักใหญ่ แต่บ่ทันแก่แล้วว่ะ มันหน่วยใหญ่ซื่อซื่อ ป๊าด
แก่จังไงแล้วก็จะ
มาถุงมายาย
<laughs>
บวบก็เป็นตาแซ่บเพิ่นไปเก็บ
เนาะ
อยู่ผู้เดียวกินก็บ่ทันดอก
หน่วยบักใหญ่เลย มะเขือ เพราะทางพี้มีปลา มีหอย หอยดอกกระเจียว เห็ด
มันหน่อยแล้ว
โอ้ มะแงว ผลไม้ป่าบ้านเรา เห็ด โอ้ บัก บักหุ่งก็งามงาม ยี่สิบบาท สิบบาท ยี่สิบบาท บักหุ่งงามงาม เดี๋ยวเลาะเบิ่งซะก่อนพี่น้อง มาเบิ่งนำกันซะก่อน
ก็เลยมาเลาะตลาดมื้อนี้
โอ้มื้อนี้มาซื้ออันอันนี้แหละอันบักนาว
โอ้
ไข่มดแดง ลูกกระบก
ยามันเบิด
อืม กะต่างามงามเลย
ทำงานคืออยู่ไกลทาง เพราะว่ามันคืออยู่ไกลทางคืออยู่ทาง จะไปเก็บมาแตะหนองใดวะ ถ้ามามีพระแวน สิไปเก็บ มันแก้วแย่งเขาไปเก็บบ่ ไปย่างเขาไปเก็บบ่ เขาจะแกงหน่อไม้ ไปเห็นย่ายแล้วถือไปเขาเลยนำหา
บักแวนเอาไปกินกับแกงหน่อไม้ว่ะ
บ่เอาบ่บอกว่างนี่สิบบาทเฮ้ย ไป
ม่วงสิบบาทบักม่วงหยัง
สิบบาทเอากล่องจ้า
หกล่อง โอ้ย สิบบาทแต่ของบักใหญ่
เอามานำ
เงาะ สามโลร้อยสิบบาท โอ้ยอ่อนซ้อนแต่มักลิ้นจี่นี่แหละ งามๆ
มีแล้ว
สามโลร้อย ลิ้นจี่สามโลร้อย ตัวนี้มัก หยังมักไฟห้าโลร้อย เห็ดขอนเห็ดฟาง จานจานละจักบาทนะแม่
จานละสี่สิบ
จานละสี่สิบเห็ดฟางก็สี่สิบบ่
ห้าสิบบาท
เห็ดฟางห้าสิบเห็ดขอนสี่สิบ โอ้ ยังมีหลง
มาแต่ไสไปไสนั่น
ยังมีหลงมาอยู่ถุงหนึ่งอยู่เนาะ
นี่บ่ได้เลย
อึ่งลาย
ตีแน่บาดเนี่ยไป ย่ายยากก็ได้ นั่งนี่ดิ ไปแล้วอัน
เอายายเอาเห็นเขียอยู่ใส่ว่าหันโอ้ก็คือเขียวเจ้า
แม่ค้าน้อย
เขีย
ลมฮอดแล้วบ่เงามันฮอดแล้วบ่
อืม
เงาลมมาแล้วบ่
ผักอีตู่
ยายตีเด้อไปบาดนี้เด้อ
อือฮึ
ขายของอันนี้เอาตัวนี้สักก่อน ไปได้ยาวกันมา
กางร่ม กางร่มให้หลานบ่ยาย อืม <laughs> แดดเนาะ แดดแต่เช้าเลยมื้อนี้ ของแซ่บบ้านเรา ปลาร้าปลาแดก หาแนวกินก่อน มีแกงหน่อไม้ อันนี้ป่นบ่ป่นป่นป่น มีหมกหยังแหน่ล่ะครับ
หมกไก่หมกปลาหมกหน่อไม้
หมกไก่หมกปลาหมกหน่อไม้
หมกละสิบบาท
เด้ป่นก็มีบ่แม่นบ่จะถามหาป่น
หมกละสิบบาท มีมี มี
ซุปบักมี่ก็มีป่นก็มี
เอ้ยข้าวเหนียวมีบ่ครับ
ป่น
เอา
บ่เห็นหัว
โอ้ยก็ถามไว้ก่อนแหล้วเนาะเกิดว่าเบิด
เกลือบองก็มี
อืม
อันแบบนี้ไม่เท่าไหร่ครับโอ้ย
อิหยังล่ะ
ไม่ละเก้าบาทเอาอย่างเอาป่นบ่
โอ้ยังอันหนึ่ง
โอ้ยหลายอยู่พุ่นกำลังย่าง
โอ้ยเบิดจ้ำ โอ้กำลังย่าง หาจะข้าวซั่นพี่น้อง จักสิเอาหยังแหน่วะจักสิกินหยัง
โอ้ย
เนี่ยเอาอีกแล้ว <laughs> แนวบ่อยากอยู่มืออยู่หยังเนาะ
ป่นไปจำบ่จักจักบาทครับป่น ถุงละสิบ
คนสิบบาท
พวกมกเด้มกกะสิบบ่ครับไม่ทราบ
หมกก็สิบ
สิบบาท
สิบบาท
มกปลา
อ้าว ได้ปิ้งไก่กับข้าวเหนียวครับ นี่ล่ะร้านตรงข้ามขนส่งเพิ่นนี่ครับ
หอยเก้าบาทค่ะ
เพิ่นมีหลายอย่างหลายแนวมีข้าวเหนียวมีแนวกินหลายอย่างของกินบ้านๆเราครับ อันนี้ หัวหมู หัวหมูคอหมูครับ ทางนี่ล่ะโซนทางหน้า ขนส่งอำเภอตระการเรานี่ครับทางตลาดตลาดสดเนาะ ทางเข้าตลาดสด มาเที่ยวก่อนหิว บ่ได้ซื้อมาเที่ยวนี้กันหิวไว้ก่อน นะร้านขาย ปิ้งย่าง คอหมูหัวหมูแล้วก็กับข้าวบ้านๆเราครับมีข้าวเหนียวพร้อมทางใน ดอกกระเจียวกองละซาว
บ่เอาหัวมันโดก็ขายสิบบาท
หือ ดอกกระเจียวป่าอยู่บ่
สามจาน
โอ้แนวนี้ดอกกระเจียวป่าเดะเนาะแม่เนาะ อืมคันดอกกระเจียวหวานมันก็สิอีกเป็นสีหนึ่งแดงๆเนาะ
ไปซื้อ
โอ้อันนี้ก็ป่าคือกันนี่ผักหนาม บักถั่วจั่งบ่ป่าบักถั่วบ้านเราปลูกเอง
มีกระปุ่นแล้ว อยู่นี่เขาบ่ขาย
บรรยากาศกำลังคึกคักครับ ตลาดนัดทุกเช้าวันพุธอำเภอตระการเราครับตลาดชูรสอำเภอตระการ จังหวัดอุบลราชธานีครับผมไป ย่างเบิ่งทางพี่ มา
คนที่
หิวข้าวมาพ้อแม่เพิ่นจ้ำข้าวกันเป็นตาแซ่บแท้เดะ
ก็ประแดกแซ่บแซ่บ
อุ้ยเว้ยเว้าเป็นตาแซ่บแท้ เออ จ้ำปลาแดกเป๊ะๆแล้วว่ะเป็นตาแซ่บเนาะ ครับ แซ่บๆครับผม โอ้แนวดังไฟกระบอง แนวอ้อยไฟกระบอง กระบองคีบไฟทางนี้ทาง
ค่ะแวะเบิ่งก่อนเด้อค่ะสบู่เด้อคุณแม่หรือสิเป็นแปรงสีฟันแปรงชาเขียวสำหรับคนเสียวฟันเหงือกบวมเหงือกร่นเหงือกอักเสบนะคะปวดแรงแปรงมัน ตอนเช้านะคะเขามาเลือกเบิ่งเด้อค่ะ เป็นตรงเป็นพื้นเป็นมันมันเท่ากับนี่ค่ะเขามาเลือกเบิ่งค่ะ
ลูกอ๊อดฮวก
ค่ะแวะชมเบิ่งก่อนเด้อค่ะ
แซ่บผู้เฒ่า หมากพลู หมากพลูบ่บ่มีแต่แก่นคูน
คุณบ่มีหรอก
แก่นคูนบ่มีแล้ว <laughs> หมากพลู อันนี้ก็อิหยังผักเลาเนาะ
บ่เอาหยังตัว
ข่า ข่าตะไคร้หอมแห้ง หมากพลู มะเขือยาวมะแข้งบักพริก ยายเลานั่งอยู่จั่งซี้ล่ะ
ค่ะเริ่มต้น
อันแนวเป็นตาแซ่บเนาะ มะพริก
เผ็ดเผ็ดค่ะ
พริกเผ็ดเผ็ด อย่าว่าให้ชิมเด้อ <laughs> ไปลางบางตลาดให้ชิมตื่มโอ๊ยชิมหยังบ่ให้ชิมให้ชิมบักพริกว่าซั้น บ่เผ็ดบ่เอาเงินแล้วว่ามันก็แม่นแหละเนาะ เออ
มาซิมหมักม่อนนี่มันจะบ่เผ็ด
แม่นตัวนี้ เป็นตาชิมอยู่ตัวนี้ แมง
หัวแม่ง
จิ้งหรีดก็มีตั่วกล่องละยี่สิบบาท ครับ
ที่เด็ดไข่ไข่
จิ้งหรีดไข่ อืมอันนี้ผักหยังนี่
คือกำละสิบ
ผักกระเฉดกำละยี่สิบบาท
สามกำสห้าบาท
สามกำต่อห้าบาทโอ้ อันนี้ขนม ปลาทูมัน ปลาทูหอม ปลาร้าขวด ขวดละสิบห้าบาท โอ้ หอมแรง กระเทียมแรง หอมแรง กระเทียมแรง ถุงละสามสิบบาท กระเทียมหัวกระเทียมแกะสามสิบ กระเทียมแกะก็สามสิบ โอ้
บ่ได้บ่แม่ยี่สิบ
ผลไม้ มะแงว โอ๊ย บ่แม่นมะแงวเนาะ หมากลิ้นจี่ หมากลิ้นจี่ มะลิ้นจี่ มะไฟ เงาะ ทุเรียน
เอาโลละเศร้าโลละเศร้า
ฝรั่ง ส้ม มะสีดา กิมจูโลละยี่สิบห้าบาท อืม งาม ๆ เนาะ
ไปเอามาแต่แนวนั้นได้เด้อ
ปลาตองกาย ปลาตองกาย ปลาปัก หูวัว ตีนวัวเนาะ เอาไปต้มซุป อืม
มันก็จังหวันจะก็สิ
ป๊าด หอย หอยจุ๊บ หอยขม
เออแล้วมาแล้วมาแต่เช้าพร้อมสู้สิก็โตเจ้ามา
หมากม่วง โอ้ ผักดังขม ดังขม อ่อมใส่หอยได้แม่นบ่ผักอันนี้ แนวอ่อมใส่หอยเนาะ ผักดังขมแม่นบ่แม่ โอ้ ผักคะยา ผักคะยา ผักหม โอ้ มันเนาะ โลละยี่สิบ สามโลห้าสิบ มันแก้ว หมักแตงกองละยี่สิบบาท ซาวบาท ซาวบาท ซาวเดียวแล้ววะ ดักแด้
จ้าเบิ่งเอาโลดค่ะซิมเบิ่งโลดจากขวานฮ้อนอยู่นี่ล่ะจ้า
ดักแด้ขายจั่งใดครับ
จานละเก้าค่ะสามจานห้าสิบร่วมเจอกันได้ทุกอย่างค่ะ
เอ่อ เอา เอาซาวบาท
จ้าเอาแต่ดักแด้เนาะค่ะ
ครับผม เพิ่นคั่วร้อนร้อน ดักแด้จานละยี่สิบบาท ซาวบาทนั่นล่ะครับ แต่มื้อนี้ก็ซาวเบิดเนาะ
ค่ะสามจานห้าสิบ
โอ้ ซาวบาท สามจานห้าสิบ ดักแด้แมงสะดิ้งจิ้งหรีด
จ้าห้าสิบจ้า
ผักกาดขาวฟรี
เรียกเอาหน่อย
เนาะ
อันนี้ไม่ได้ขายแล้ว
กุ้งเนาะ ตัวงามๆเลย อืม
ฮะมาแล้ว
เออเอาถุงใหญ่หน่อยไปรถขับรถเมื่อไปจังบ่ดัน
โอ้
เอาเบิดนะร้อยหนึ่งนะเบิดนั่นยังสั่น
โอ้ใจเย็นเดือนหน้าให้ฝนเล็งๆก่อน
อ่าน
ได้ยังอะ
กล้วยหอมทอง
กล้วยหอมทอง
เดี๋ยวไปปลูกร่องเบิ่งค่ะมันหลอดฝนตกตกจะสิมาเอาน้ำเหล้าอีก
เออ
รอดรอด
มามาทุกพุธเป็นบ่ครับ
แม่นค่ะปกติที่นั่งอยู่ฝั่งนั่น
มากก็เห็นดอกเนาะ
เออ
แม่น
แนมต้นกล้วยรถ
แม่น
แนมต้นกล้วยโลดผู้คือกล้วยนั่นล่ะ ปลูกอยู่ โอ้กำลังมา กำลังมาตลาดกัน ซุ่มกันมา บรรยากาศคึกคักครับบรรยากาศตลาดนัดทุกเช้าวันพุธ ตลาดนัดคิวรถอำเภอตะการจังหวัดอุบลครับผม
เขาสิไปเขาสิไปเศร้าอยู่
มันบ่มีนักร้องเนาะ นี่เด้น้ำอยู่ทางนี้ ซื้อน้ำกินก่อน เอาไปไสล่ะมื้อมื้อเช้าคือจั่งเห็นขายอยู่แถวนี้อยู่
เบิดละตัวพี่กายนี่โง่หมอนน่ะบักทุเรียนน่ะกับเหล้าน่ะ
ได้เลยเพียงหลอดละยี่สิบบาทสามหลอดห้าสิบบาทเท่านั้นครับครีมกำจัดจิ้งจกแมลงแมลงวัน